อนอื่นนะคะก็มาที่ VPN Gate ในเว็บเนาะ แล้วก็มาเลือกประเทศเกาหลี นะคะ เลือกเกาหลีเสร็จ นะคะ เราก็จะเห็น ในส่วนของ ตัว Open VPN ของเกาหลี เรากด Open ได้เลยนะคะ พอ Open เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะไปอีกหน้าหนึ่ง หน้านี้เราก็กด Open VPN อีกรอบหนึ่งนะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะมาที่หน้าดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถกดเปิดนะคะใน ไฟล์ไปที่แอปได้เลยนะคะ แอปนี้ เสร็จแล้วเราก็ไป Connect ให้ขึ้นสีเขียวก่อนนะคะ ลองอ่านดูนะคะอันนี้จะเป็นลิงก์เว็บไซต์ของแฟนคลับเฮีย
แล้วก็มาที่เว็บไซต์ของแฟน
เราสามารถเปิดดูได้แล้วตอนนี้ถ้าเราเปลี่ยน VPN เรียบร้อยแล้วนะคะ
딜러끼리 경쟁을 붙여.
เปลี่ยน VPN เพื่อที่เราจะรับชมนะคะ
10명? 20명? 아니.
ช่องหรือไลฟ์
7,000명 딜러들이.
ในประเทศต่างๆที่เราไม่ได้อยู่ที่นั่นนะคะ เปลี่ยนเสร็จแล้วเราก็ปิดเวลาที่เราไม่ได้ใช้นะคะมันก็ช่วยกันในส่วนของข้อมูลของเราด้วย แต่ก็ถ้าเราอยากรับชมจริง เราก็จะได้ดูเฮียเต็มๆเนาะ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม YouTube นะคะ กดไลค์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ความน่ารักของเธอมันทำใจละลาย